กะทิอัมพวากะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทิ้งก็คงไหม ต้องขายเลย ทิ้งเลยค่ะปิดได้ดิ
Kitchen World ศูนย์รวมเครื่องครัวอุปกรณ์เบเกอรี่ ลูกชิ้นโกเด้งโกเด้ง แป้งทอดกรอบตาพาสโก
ปิดได้
เมจิบัลแกเรียเร็วดื่มได้
ไม่อ่ะ
น้ำผลไม้ดีโด
อืม
ลารี Original Australian Brand
มันเล่นไม่ได้
การเปิดร้านของ Hell's Kitchen Restaurant ในคืนที่สองนี้เต็มไปด้วยความคาดหวังของลูกค้าที่จะได้รับประทานอาหารของเชฟเอียน
ประดับเต็ม หวานเคี้ยว
ไม่มีการปิดครัวเกิดขึ้นอีก
ไม่หวานเคี้ยว
แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เริ่มน่ากังวล
มาทำอะไร
เพราะอาหารที่ออกมาไม่เป็นที่น่าพอใจของ
ฮะ
Head Chef
คัน
ชิมหรือเปล่า ออกไปเลย
คันไหน
หลังจากที่ทีมสีแดงถูกไล่ออกจากครัวไปแล้วหนึ่งคน
ก็ก็แหบปิดมือ
ตอนนี้ก็ถึงคิวของทีมสีน้ำเงิน
เอชิวชิว เอาไหม
เฮียโร่
เขาไม่อยาก กินครับ
คุณได้ชิมหรือเปล่า
เออ มากินไม่แล้ว
เรียกสตันไลท์
กินแหละกินแหละอันนี้ไปข้างขาย
อยากช่วยเพื่อนอยากดังเป็นที่สุด
ไปยิงนี้
โอ้โหเชฟฮีโร่ออกไปนี่กับความหมดนะรู้สึกแย่เลยกลายเป็นเหลือแค่หกคน
โอ้ย
เราต้องตั้งสติ งั้นพี่พี่ช่วยคุณเป็นหน่อยนะ
เออ
ว่าจะเป็นพี่เข้ามาแทนเพราะว่าไม่ลืมเลยจังหวะจังหวะยังไม่ได้ออกก็เลยเหมือนเข้ามาช่วยตรงนี้ก่อน
ถึงแม้ทีมสีน้ำเงินสมาชิกจะขาดไปหนึ่งคน
โต๊ะสามสามครับ
แต่พวกเขาก็พยายามออกอาหารเรียกน้ำย่อยให้ครบทุกจาน
อยากจะเข้าคนครับ
สำหรับเชฟเอียนเนี่ยคืออาหารทุกอย่างที่น่าจะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วค่ะก็คือ
บอละ
มาคือแกงลูกค้าใช่
เมื่อลูกค้าได้รับประทานอาหารเรียกน้ำย่อยเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย ก็คงอะไร
ตอนนี้ก็ได้เวลาของอาหารจานหลัก
สีแดงครับพิกอัพ main course สองเนื้อ medium rare ฮัลโหล กี่นาทีออกมา เจ็ดนาทีค่ะ เจ็ดนาที ทีมสีน้ำเงินหนึ่งเนื้อ medium rare สองแกะ ฮัลโหล กี่นาทีครับ
กี่นาทีกี่นาทีเมน
สี่นาทีครับเชฟสี่นาที
วิกฤตมันเริ่มแบบเบาลงแล้วนิดหนึ่งแล้วสอง เราได้แบบปล่อยจานไปเรื่อยๆทุกอย่างเริ่มโฟเริ่มเข้าที่เข้ามือวิกฤตแบบสองนะ
มันก็คือ แล้วก็มีดาว
ขอ
แบบ
มาได้ไหมคะพี่ขอช้อนแป๊บนึงไปไหนไปไหนไปไหนเชฟ
ตอนนี้การเสิร์ฟของทีมสีแดงก็มาสะดุดอีกครั้งเพราะความไม่รอบคอบของคนในทีม
สีแดงใครทำเนื้อ เชฟเรียกเนื้อความสุกแบบไหน มีเดียมแรค่ะ นี่อะไรครับ
สีแดง
แค่แค่
เนื้อดิบแล้วจะเสิร์ฟไปได้ยังไงอ่ะ เชฟสั่ง medium rare
ขอโทษค่ะเชฟแต่เป็ดพี่ก็ทำเสิร์ฟไปหลายจานนะเราว่าพลาดเองนั่นแหละเรามั่นใจเกินไปเอาใหม่เอาใหม่ มันมี มีป่ะ
เพื่อรับผิดชอบในสิ่งที่ผิดพลาดไป
เชฟรอเนื้ออยู่ครับ
เสร็จยังได้แล้ว
กบจึงรีบทำเนื้อใหม่ให้ได้ตามความต้องการของลูกค้า
มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
ผมสั่งอะไร
มีเดียม
ไม่ใช่
ไม่มีเดียมแร
medium rare อันนี้มัน medium แล้วนะครับ นี่มันสุกเกินไปแล้วเนี่ย คุณเป็นเชฟหรือเปล่า
พี่กบพอมาแทนพี่มากินก็มีปัญหาอีกพี่กบอาจจะ panic ดูหลายอย่างแล้วก็รู้ว่าเป็นหน้าที่ใหม่ เราเป็นตัวถ่วงปะวะ เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่
หลังจากที่เนื้อของทีมสีแดงยังคงผิดซ้ำซากและไร้การแก้ไข ก็เป็นเวลาเดียวกับที่แขกพิเศษของฝั่งทีมสีแดงเดินทางมาถึง Hell's Kitchen Restaurant เชฟมาร์ติน บรูโนส เชฟกระทะเหล็กทีมชาติไทย และเชฟตุ๊กตาสุภัตราสารสิทธิ์จากร้านอาหารบ้านยี่สา
โอ้ยอยากอยากจะเข้าไปช่วยจังเลย
This is like the real world. This is the real deal. You know, you've been through it, you've been through it, I've been through it. But to actually be here, it's like, yeah, okay, and, and regardless of what the chefs, but the team, you can see they're, they're focused.
พวกเขาก่อนเรื่องเขามีเรื่องกันหรือเปล่า เรากลัวเสียงเยอะไปหมดเลยเนี่ยอยากกินอาหารที่เขาทำเดี๋ยวเดี๋ยวปิดครัวเด้อ
เพียงเลือกที่เขา
สีแดงครับ The order pick up อันนี้เป็นแขก
เขียนนะ
วี ไอ พี เชฟนะ
แต่เวลาก็คุยกัน
หนึ่งเป็ด main course สองเนื้อ medium rare
โอเค